แล้วครับท่านผู้ชม
แต่ไม่ทำ
โอ
ฉะนั้นมาเลย
้
นู่นน่ะแลกตังค์ทางนู้น
เดี๋ยวตามไปดูรถพระเอกก่อนนะครับ
นะ
โทษครับ
เปลี่ยนธูปดอกไม้
โอ้
ด้านใน
โอ้ทำไมมันมัวอย่างเงี้ย
ธูปดอกไม้ถ้าไม่หมดอดประจำเพราะไม่ทำบุญใหม่เอาไว้กินเอา
รถพระเอก นี่นะรถพระเอกมาแล้ว กำลังเข้า โรงนะครับ น้องนุมาแล้ว
มาไวๆทูป
ไปแล้ว
เปลี่ยนดอกไม้
เข้าหลังโรงแล้วนะครับรถน้องนุนะครับ
มี พุ่มผ้าป่า
เดี๋ยวรอดู
นำมาถวาย พระคุณเจ้าด้านใน
น้องนุ่นนะครับ ต่อไป
ทูป
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะตอน 1 ทุ่มครึ่งนะ1
ขยับ เข้ามาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆตรงนี้เลย็เลย
ทุ่ม 1 ทุ่มนะ ก FC ก็ไปรออยู่ตรงโดมนะฮะรอตรงโดม
ผ้าป่าลอยฟ้า นาวาสวรรค์ทำบุญร่วมกันตามอัธยาศัย 100 บาท
ฝน ลงเม็ดมันเดียวนะไม่ตกหนักครับวันนี้ไม่หนักนะครับ
รับสายสร้อยห้อยคอ รุ่นเจ้าสัวหลวงพ่อ
เดี๋ยวก็หยุดแล้วนะครับ เช็คเรดาร์2 ทุ่มหยุดปึ๊บ
โต หลวงพ่อ
ทำการแสดงพอดีเลย
เรืองบุญเรืองร่ำรวยรุ่งเรือง
ผมลง เดี๋ยวรอรถน้องนุ่นมานะรอรถน้องนุ่นมานะ
การเงินก้าวหน้า การค้าก้าวไกล
เก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ
ทำบุญ 100รับเหรียญหลวงปู่เอี่ยม
ลงไม่แรงแล้วแหละเดี๋ยวผมย้ายแล้วไปนู่นไปแล้วนะฝากดูอันนี้หน่อยอย่าให้มันล้ม
1 เหรียญ
จับไปหน่อย เดี๋ยวลง
หลวงพ่อ
ไปดูน้องนุ่นก่อนไป น้องนุ่นไปแล้วนะครับโอ้น้องนุ่นมาแล้วครับตากฝนเนี่ยเฮียหมูนะ น้องนุ่นไปแล้วนะครับนี่ ก็มาเก็บบรรยากาศน้องนุ่น มาเข้าที่
เริ่มกัน
หน้างานนะครับ
โดยประมาณนะแม่นะ ก็พูดเอาไว้
ไปแล้วนะฮะร่มก็ไม่มีเลยเฮียหมูนะ
เขาบอกว่า 7 นาฬิกา
ไม่มีร่มนะ
เดี๋ยวบางท่านบอกโอ้ยอีกนานเดี๋ยวไม่มา
โอ้ไปแล้วครับ เฮียหมูไม่เข้าหลังโรงนะเป็นผม
ก็เลยบอก8 นาฬิกาจะได้มาไวๆ
ตั้งไว้แล้วว่าผมจะไม่เข้าหลังโรงนะครับ
มาแล้วมาติดกันเทศฟังเทศแล้วมีติดกันเทศ
พอได้ประมาณเท่านี้นะ <coughs> ไม่อยาก
นะจะได้ความรู้ใหม่ๆเวลาเทศธรรมดานี่มันง่วงนอน
มีปัญหา
ถ้าหลวงพ่อลาการเทศแล้วมัน
นี่ไปแล้วนะครับ ขับรถไปทางโน้นเห็นแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม
มีทำนองมีลูกเอื้อง
โอเค ไปแล้ว
มีท่ามีจังหวะจะโคน
ตอนนี้ก็เอาลำโพงลงนิดนึงเนี่ยเพราะว่าฝนมันตกผมเดิน
จังหวะมีจังหวะ
ตากฝนไปปะ
มีหญิงลิงเดินดง อย่างนี้ก็มีละนาดตะโพนด้วย
เนี่ยเห็นเม็ดฝนโปรยแล้ว
เวลาพระเทศน์มันเพลินนะ
มันก็ได้อยู่นะ โอ้นี่สู้มากเลย
พรุ่งนี้8 นาฬิกา
สู้มากเลยมีร่มด้วย ไม่หลบเลยมีร่มสบายมีร่มอยู่ได้ ไม่แรง ตกนิดหน่อยไม่แรง
ถ้าต้องวา
<laughs> ไม่รู้นะ
วัด
ใช่ใช่ นี่นะ FC มีใครมีร่มก็กางร่มนั่งเลยนะไม่ต้องหนีนะฝนไม่แรงฝนไม่แรง โอ้ร่มก็ไม่มีเอาผ้าคลุมเลยเหรอ ว้าย ว้าย FC น่ารักมากเลยเนี่ยสู้มากเลย ปาด เนี่ยแม่จากที่ไหนกันครับเนี่ย
เปิดดู
จริงเหรอเนี่ยแม่ออกช่องแต่ว่าไม่ไลฟ์ในวิดีโอเดี๋ยวดู
เปิดดูทุกวัน
จริงเหรอเปิดทุกวันเหรอ
และนี่เล่นเรื่องอะไรวันนี้
เอามีคนเขาบอกว่าดำดงอีกแหละ
ดำดงนี่ตลอดเดือนเลยเหรอ
9 ที่ 9ที่ 9 เลย เอาเขาบอกว่ายาวเลย
ย าวเลย
มีบอกว่าวันที่9ไม่ใช่ดำดงนะก็ดำดงอีก <laughs> ดำดงดำดง นี่คุมเหมือนตอนผมไปโคราชเลยผมใช้นี่คุม ผ้ายางเนี่ย คุม แต่โคราชมันหนักวู้เลยอันนี้มันแค่ตกธรรมดา
แต่มันก็ไม่น่าจะวันไหนไหนก็ไม่ตกมาตก
นั่นไงมาตกวันนี้แม่ ยังไงก็ได้ดูยังไงก็ได้ดูไม่นานไม่นาน
ถ้าเข้าวัดนี้ไม่มีนะวันนั้นที่รักวัดลาดประดุกจะไปแล้ว
พอรับประดุกคนเยอะมากเลย
อุ้ยคนเต็มเลยนะ
คนเยอะ คนโคตรเยอะอาจจะโคตรเยอะลาดประดุกอ่ะ
พอรู้ที่นี่มีแล้วก็รอดูที่นี่แล้วกันนี่เดี๋ยวปีหน้าวัดทับเปียนนะ ไม่ที่เดี๋ยววันที่ 15ก็บอกวัดบ่อเงินไง
นี่ไง
วัดบ่อเงินวันเกิดเลยนี่
ใช่ใช่วัดบ่อเงิน วัดบ่อเงินต้องไปเร็วนะเห็นเขาจองเก้าอี้กันเต็มหมดแล้วมั้งมันเกิดตรงนู้นอ่ะเยอะเยอะนี่แม่โอ้ใครมีร่มเขาก็มากางกันนะ เพราะว่า ฝนมันตกแต่ผมว่าตากฝนอยู่แล้วผมอะเนี่ยผมสายลุยครับ นี่เห็นไหมฮีหมูสายลุย เสื้อเปียกหมดแล้วเนี่ย เสื้อเปียกเสื้อเนี่ย
วันนี้เล่นเรื่องอะไรคะ
<laughs> เอาอีกแล้วเห็นเขาบอกว่าดำดง
ดงอีกแล้ว
น่าจะดำดงแหละแต่ไม่รู้เหมือนกัน
เฮียก็ไม่ใส่เสื้อกันฝน
ชินแล้ว หน้าฝนก็เปียกไปเลยลุย FC ชอบยิ่งลุยยิ่งชอบ เปียกแล้วนะ
ดำดงก็ดีสนุกดีดูแต่ดำดงอยู่นั่นเนี่ย
เขาก็เสริมมุกทุกวันนะก็ดูไม่ซ้ำสนุก โอ้ร่มนี้ใหญ่ครับทุบครอบเลยทีเดียวเลย อันนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นบรรยากาศนะหมูตากฝนนะเนี่ย ตากฝนเลย เดี๋ยวจะรีบอัพโหลดคลิปให้ชมนะครับดูดิ FC ก็มายืนรอฝั่งนี้กันนะเต็มเลย เก้าอี้กับเต็มแล้ว อ้าวสวัสดีทุกคน